ไม่ลุกไม่ลุกยังไม่ลุกเดี๋ยวบอกพี่เขาก่อน มาทางนี้ให้พี่เขาจับให้
ปั่นแบบนี้
ปั่นมาทางนี้ให้พี่เขาจับให้ลูก ปั่นมาหาพี่เขาเนี่ย ยังไม่ต้องลุกปั่นมาหมุนมาข้างหน้า แล้วหมุนมาข้างหน้าให้พี่เขาเอาให้
อ้าวเร็ว
แล้วถอยหลังมาถอยหลังมา
เออ
ถอยหลังมาให้พี่เขาจับให้ ถอยหลังถอยหลัง บอกพี่ลงแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงลูก
อันนี้เล่นด้วยอ่ะ
อย่าเพิ่งลุกค่ะอย่าเพิ่งลุก ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังดิถอยหลัง
อ้าว
บอกพี่
น้องครับน้องครับ
น้องขา
น้องครับ ลงลงลงครับ
อยากนั่งเหรอลูกโอเคโอเค ฮะ เอามือ เดี๋ยวน้องพิมมาต่อคิวก่อนลูก ยังไม่ว่าง ไปกินน้ำก่อนลูก
ไปหาโดนัท